ผมเข้าไปดูแบบ้องสารอบอะเข้าไปดูช็อตพี่พูดตลอดเลยแต่เข้าไปปุ๊บเจอเลยที่พูดแล้วเ,เวข้าไปปุ๊บก็คือแบบเห็นพี่พูดเลยสเวตอเล็กโต ไม่มีกลัวทำไมไม่อัพสกิลสองมา่ก่อนระวัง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 เดี๋ยวสวีมันขึ้นไปแก๊ง ออกอยู่มาไตา่แหลงมาเชียร์มวยโอ้ยเจ็บอ่ะเนี่ยมันเจ็บนะโอ้ย เราเขาทำซีรี่คู่นี้อยู่โอกกับนี้เป็นต้นไม้ฉากประกอบในหนังโอ้โหสภาพเสียเหลี่ยมเราไม่กลัวเสียเหลี่ยมตัวตีใกล้กับตัวตีไกลอ่ะนิดนึงแหละเราล้อเล่นเกม ตีเลยพี่บ่าวรองเท้ากันเวทอ่ะโอเค <c oughs> อะไรมาเน๊อะ <c oughs> เซตเ,เดี๋ยวเดี๋ยว,ยวรู้นะคิดอะไรอยู่อ่ะสองล้ปซื้อระวังเซตเด้อระวังเซตเด้อ ไม่ได้เก่งหรอกบอกตรงเมนสเวทไม่สุขใจสิ่งนี้ คนนี้เลยค่ะพีแก้วเขาโยนไม่ได้เก่งไม่ได้เก่งไม่ได้เก่งหรอกเสียเรี่ยมเนี่ย เราเล่นกับความหิวของคนน่ะจิตวิทยานี่แหละพี่แก้วคนได้แหละที่เขาบอกของแกคนที่มาเม้นต์เนี่ยเห็นไหมรองเท้ากันเวทจริงไม่ได้พี่แก้วเนี่ยผมไม่ได้ฆ่าเลยสัมผัสเพราะรองเท้ากันเวทเลย กันเวลรถซีซีนะของดีมากที่ไม่เชื่อต้องมอต้องม่บอกพี่ไม่เชื่อนะ ยเยอะเกินไม่เข้าดีกว่าชิวเนี่ยคนแก่ชิวสัดเลือดด่วนได้เลย เฮ้ยพี่ก็ไปไหนไปกันเกินโอ้ยติดแถบเซตไปห้าศูนย์แล้วอะระวังระวังระวัง เซตไปหกศูนย์แล้วเซตยังเกิดทำไมเซตป่ามันโหดจัะอุ้ยแปลงล่างคามมีไรเดอร์ท <c> ำ <oughs> ไมหรอกมันอยู่ที่คนเล่นใช่ไหมพี่แก้ว พี่แก้วว่าแบบผมขึ้นแล้งเลยลูกผมอยากขึ้นมาสเตอร์บ้างมผมต้องการคนโห,หดอย่างพี่แก้วมาแบบ <c oughs> เอาอะไรเป็นแบบเล่นแบบนั้นโอยพี่แก้วเล่นอย่างโหดผมดูไลฟ์พี่ตลอด ไม่เล่นเองไปเปีสาวก็หมอจูไปพุกไปไปปีสาวก็หมอจูไปหมอจูก็หายไปวันนี้แบบเห็นสาวไล่นิดหน่อยก็หนีทิ้งทิ้งกันหมดแล้วแบบสาวไล่นิดไล่หน่อยก็ไปตามไล่สาวกันหมดแย่แย่เสียหายหมดอือ จะหายแล้วทิ้งเฮ้ยอะไรเนี่ย ไปลงไปช่วยนะเลนล่างรอแตบหนึ่ง,เ,ออเ,าางเสือเฮ้ยคุณเอลได้แคสระวังเซ็ตเซ็ตเซ็ตถาเคนโดนเซ็ตอันติและเคนก็อันติใส่เซ็ตอันติทั้งคู่ก็จะแคนเซิลกัน จ็ช่วยไม่ได้หรอกเยอะเกินระวังซ้ายเข้านะพี่นะโหดีมุงโอ้โหดูพี่ขึ้นมาสเตอร์ตั้งกี่รอบแล้วขอบขอบอย่างสวย ชิบหายแนละ้วันตีไม่โดนเซต โอ้ยไคุณโอมระวงังคุณโอมเต็ดแรงมากสวยครับสวยครับมาสเตอร์นี้ก็แรงสูงแล้วมิ่แก้วมาสเตอร์นี้ก็สูงแล้วผมยังอยู่ไดมอนด์อยู่เลยวันนี้ไม่เล่นเพราะอยากให้คนอื่นเล่นบ้างเป็นไงมีเหตุผล ไปดูไร์สาวก็พูดาม,มาเถอะแบบเบปเป้ไรสาวเป็นโด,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 ดนงโดเนตไร์สาวหมดแล้วหมดตูดก็เลยไม่อยากไม่อยากกลับมาหาเพื่อนามมาพูดอย่างนี้ว่าเข้าใจแล้ว เสียหายหมดขึ้นได้เองผมไม่มีหรอมีแก้วขึ้นได้เองอะ่ะขึ้นได้เองอะ่ะคนเดียวเขาถือว่าโหดเนีย่ยผมยังให้คนดูมาแแบกผมขึ้นอยู่เลยพี่เล่นขึ้นเองได้นะพี่โหดกว่าผมเยอะ เอาไหมล่ะพี่เล่นขึ้นเองได้พี่ห่ยกว่าผมเยอะผมไม่ให้คนดูว่าแบกผมขึ้นไดมอนด์อยู่เลยขึ้นมาแล้วอยากกลับไปไดมอนทักหากผมได้ใช่คาร <im S 3> ์ล ขึ้นมาแล้วก็อยากกลับไปไดมอนด์นะไม่มีไม่น่ามีใครอยากกลับสองไม้ไม้แกเขา้าเข้าออกออกเขาแบบไปดูไลทรนุ่มไปดูไลท์ลนั่นไลท์นี่โอ้โหาสตดักดักถูกแล้นะแต่ตายก่อน หนักถูกแล้วแต่ตายก่อนโอ้ยคุณกอ๊อตไม่ได้ว่าเป็นคนแบกที่ลงไปได้ไปไดมอนมาแล้วคืนหนึ่งได <c oughs> สอง้วย

คีบเยอะนะระวังด้้อผมไม่ได้ไปแล้วเฮ้ยเซตเซตเซตเหมือนเซตอ่ะ ลงไปผ่านด่านเ,าเคาะคอยล่างโดนนัวองก่กรจะเกิดนี่กำลังลงไปเลยเล่นไม่ได้คิดอะไรตอนนี้ ทันตีไม่ถึงหัวไม่ร้อนแนละ้วซัพพอร์ตเราอยู่ไหนเนี่ยซัพพอร์ตเราไม่ยืนข้างเอดี กอดระวังช่วยอเอดีซี A A D <driven. S 1> เราด้วยตายขามาอันติขามาขามาวิ่งไปเก็บเลือดทำไมไม่วิ่งขึ้นข้างบนไปเก็บเลือดกอร ชซเวนออกอะไร up, นี่เลย Sir, ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <c oughs> <c oughs> เองชนะแล้วใช่เหรอดูแค่นี้คือรู้เลยแบบทำนายอนาคต พี่แก้วทำนายอนาคตมันต้องขึ้นของใหม่แล้วน้องไม้สุดสวยไปไหนของไม้ไปไหนไม่รู้น้องมไม้ไปหาดูไรหนุ่มคนอื่นแล้วคุณเอลเดอร์แคทเราแบบ อืมพ๊กก็บอกเราไม่หล่อพอแบบอกล่าวเขาไม่อยู่กับเราหรอกโอ้โหถ้าบิงว้าไปอะไรทางนั้นกาจ,จะพุ่งใส่เคทเธอริน อุ้ยใครอะแรงเกินครับหน,นึ่งไหม <c oughs> ปกติคนดูเขาก็เป็นคนดูเขาก็ไปดูสาวใครจะมาดูที่แยแบบพี่เก๋